เราทำอะไรมันไม่ได้เลย ใช่ปะ ใช่ ตัวมันเป็นไส้กรอกแล้วนะ ให้หาวิธีแก้ให้ แล้วมันจะมาหาเราเมื่อไหร่ ไม่รู้ มันมาอีกแล้ว โอ้ shit Jesus Christ shit บวกก่อนไม่สน แล้วต่อไปอีกสองคน นี้ก็เดินออกกลับด้าน สู้ดีกว่า ตูดวิเศษ ตูม ระเบิด ปัง โอ้ ชิต สอง มานี่ ตูดขาด ตูม เฮ้ย ไป เสร็จยัง ชะ ตูม พอแค่นี้ ไปละ ดีนะเรายังมีตัวผลิตใหม่ ตัดต่อ ตัวอะไร นั่นคือ ปลา โอ้โห ใหญ่กว่าฉันตั้ง 10 เท่า